ครับ พบกับช่องบ่าววัฒน์ เมืองสกล JO2 official ครับ นี่มาครับ บรรยากาศ <laughs> เอ้า แม่นไผเนี่ย ว้าย คนเร่ร่อนตัวนี้ คนเร่ร่อน
เต้ยลา เต้ยลาเบิ่งแล้วครับ
ครับผม
ไปหาเหรียญ หาเหรียญ 10 กับเหรียญบาท
เอ๊ะ
พอได้ค่าน้ำมันกลับบ้าน
<laughs> ดีบ่ มีเกรด ของเกรดเอป่ะเนี่ย ของเกรดเอป่ะ
เต้ยลาจนสอดแจ้ง
โอ้ นี่ครับ นี่ครับ พามาชม พามาชม ระบบเสียง ครับนี่ โอ้ ตึบดีครับ บ่เร่งครับ เครื่องปั่นไฟเสร็จควันดำเพิ่นว่า นี่ครับ ของไอโอครับ โอซาววริชภูมิครับ นี่ โอ้ เนี่ย รีวิวเลย เก็บระบบ หาเบิ่ง เห็นปะ นี่ครับ ทางกระดับ อยู่เสียปะ นี่ครับ โอ้ เพิ่นเก็บแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ครับ ที่ โอ้ มาแล้ว รถตู้ในตำนาน เสร็จแล้ว หัวหน้าทีม นี่ครับ โอ้ หลวงพ่อ มาแต่ไสน้อหลวงพ่อ
เอ้ย นี่หลวงพ่อ
ว้าย โอ้ย คือ
เจ้าอาวาสนี่ อันนี้ลูกวัด
คือเจ้าคนเร่ร่อน คือนะ
องค์หนึ่ง นี่ องค์หนึ่งบิณฑบาตแล้วมื้อเช้า
นี่ครับ โอ้ นี่หัวหน้าทีมมันจัดการเองเลยครับ นี่ โอ้ เอา ครับ แผนกเก็บก็เก็บไป ครับ นี่ โอ้ เฮาดนตรีแจ้งไปแล้ว ครับ โอ้ บรรยากาศยามเช้าครับ งานแรก งานแรกฤดูกาลนี้ <laughs> สอดแจ้ง เออ ครับ กำลังเก็บของ ผมเอาของขึ้นไว้แล้วครับ เดี๋ยวไปต่อแก่นนคร อยู่จังหวัดขอนแก่นต่อครับ แน่ คืนนี้ มาซอยพ่อตนเพิ่นมื้อนี้ บ้านหนองนาคำ เอาครับ ข้ากะสิไปหาพักผ่อนก่อนครับ เอา คลิปหน้าค่อยเจอกันเด้อครับ สวัสดีครับ